สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าราคายางพาราจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ ราคากลาง 65 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 62 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 75 บาท 22 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 13 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 72 บาท 22 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 79 บาท 9 สตางค์ ส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้อยู่ที่ 1 บาทค่ะสำหรับยางแผ่นรมควันนะคะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 76 บาท 9 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง 57 บาท 72 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 28 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 54 บาท 72 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคากลาง 28 บาท 86 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 14 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่น 25 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 55% ค่ะ ราคากลาง 31 บาท 73 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมา 14 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 73 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ราคากลาง 37 บาท 50 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 17 บาท 17 สตางค์นะคะ แล้วก็ราคาท้องถิ่น 34 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และยางก้อนถ้วยเครป 40 บาท 38 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 18 สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 37 บาท 38 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางยางพาราวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคม 2567 นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ราคายางพาราปรับขึ้นนะคะ